ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆนั้น ที่มันเป็นวันของฉัน จริงๆ
คุณแม่คะ นุชขอโทษนะคะ ที่นุชช่วยอะไรคุณแม่ไม่ได้เลยอะ
อย่าโทษตัวเองเลยยายนุช ไม่ใช่ความผิดของแกหรอก
คุณแม่อยากทานอะไรไหมคะ นุชเห็นข้างล่างมีร้านขายขนมอยู่ เดี๋ยวนุชจะลงไปซื้อให้คุณแม่ทานค่ะ เดี๋ยวนุชมานะคะแม่
นางอ๋อยเหรอ นี่ฉันเองนะ นางภาวินีมันอยู่บ้านหรือเปล่า ไม่อยู่เหรอ งั้นแกเตรียมเปิดประตูให้ฉันเลยนะ ฉันกำลังจะไปเดี๋ยวนี้ ฉันนอนอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ทำอะไรไม่ได้หรอก ในเมื่อฉันไม่เจอพี่ดุจดาว ก็เหลือแต่พินัยกรรมปลอมนั่นอันเดียว ที่จะจัดการกับแกได้
เดี๋ยวค่ะ คุณเป็นคนไข้ที่พักห้อง 407 นี่คะ คุณหมอยังไม่ให้กลับบ้านเลย ออกมาได้ยังไงอะคะ แล้วนี่ทำไมแต่งตัวแบบนี้อะคะ กลับเข้าห้องเถอะค่ะ ไปค่ะ
คือ
ไปเถอะค่ะ
ปล่อยฉันนะ
คุณคะคุณกลับมานี่ก่อนค่ะ อยู่ตรงนั้นไง เร็ว เร็ว อยู่ตรงนั้น นั่นไง เร็ว เร็ว นี่ไง นี่ไง อยู่ในนี้แหละ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
คุณคะ ค่อยๆลุกนะลุกไหวไหมค่อยๆลุกจ้ะ
อ๋อ ไม่ฉันไม่เป็นไร
คนหน้าผีแกเป็นอะไรอ่ะแกเป็นโรคอะไรอย่ามาใกล้ฉันนะ
ขอโทษนะจ๊ะที่ทำให้คุณตกใจ ฉันแค่อยากจะช่วยคุณเท่านั้นละจ้ะ
ช่วยตัวเองให้พ้นจากโรคหน้าผีนี่ก่อนเถอะ อย่ามายุ่งกับฉัน
ค่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆจ้ะ
อ้าวนี่มันจับฉันนะออกไปเดี๋ยวฉันโรคแกมาติดตัวฉัน ทำไมคันอ่ะฮะ ไม่คันอ่ะ แกเป็นอะไรเนี่ย
เสียงคุณทำไมคุ้นอย่างเงี้ย เสียงคุณคุ้นหูฉันจริงๆเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าจ๊ะ
คนอย่างฉันเนี่ยนะจะคบหาสมาคมคนหน้าอัปลักษณ์อย่างแกฝันไปเถอะ
แต่เสียงคุณ คุ้นหูฉันมากเลยนะ ขอโทษนะจ๊ะ คุณชื่ออะไรจ๊ะ
ไม่ต้องมาถามเสียเวลาฉันจะรีบไป
นี่ไง อยู่นี่เอง โอ้หาแทบตาย โอ้เดี๋ยวจะได้เอากลับไปห้องน่ะ
ปล่อยฉั ฉันไม่ไปจะกลับบ้าน
คุณได้กลับแน่นะคะแต่ต้องรอให้คุณหมออนุญาตก่อนนะคะ
ไม่ต้องมารอให้คุณหมออนุญาตแล้วฉันหายแล้วฉันจะกลับบ้านปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ใจเย็นๆค่ะ
จะไปจ่ายเงินแล้วฉันก็จะกลับบ้านแล้วปล่อยฉันไป
ทำไมรู้สึกคุ้นกับคนนี้จังเลยนะ แต่เขาก็บอกเรานี่นาเขาจำเราไม่ได้เขาไม่เคยรู้จักเรา เอ๊ะ หรือว่าจะจำคนผิดนะเนี่ย
ไม่ต้องให้หมอตรวจแล้วฉันหายแล้ว
คุณแม่ ออกมาทำไมคะ แล้วนี่ทำไมคุณแม่ถึงใส่ชุดแบบนี้ล่ะคะ
แม่ไม่อยากอยู่โรงพยาบาลแล้วแม่จะไปบ้านลุงเอกไป
หนู หนูจ๊ะ
นี่จะตามมาอีกเหรอ
หนูตรีนุชใช่ไหม
คุณ
ป้าเองจ้ะจำป้าได้ไหมจ๊ะ
ป้าไข่มุก
จ้ะ ป้าเอง
คุณแม่ นี่ไงคะคนที่เราตามหา คนนี้ละค่ะ ป้าไข่มุกแม่ของสายลม
คนนี้เหรอ
มันดีจริงๆนุช ตามหาแทบเป็นแทบตายแล้วอยู่ดีๆแกก็มาบอกว่านางหน้าผีเนี่ยคือป้าดุจดาวนี่แกลองกลับไปมองให้เต็มตาอีกทีนึงสิว่าเหมือนตรงไหน
แต่เมื่อก่อนหน้าป้าเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะแม่ คุณป้าคะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมหน้าคุณป้าถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะคะ
เมื่อ2 เดือนก่อน ป้าถูกรถชนจ้ะ หน้าครูดไปกับถนน ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่ละจ้ะ
เห็นไหมคะแม่ เมื่อก่อนเนี้ยหน้าป้าเขาเหมือนป้าดุจดาวจริงๆค่ะ
นี่สิยายนุชแกจะมารู้ดีไปกว่าฉันได้ยังไงแกรู้ไหมว่าป้าดุจดาวของแกเนี่ยนะเขาทั้งสวยทั้งสง่าแล้วก็เป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้วไม่ดูยัก จนต่ำต้อยอย่างนี้หรอกนี่พาออกไปได้แล้วอย่ามาอยู่ห้องฉันนานๆเดี๋ยวเชื้อโรคหน้าผีมันจะมาติดหน้าฉันไป ไปสิ
นุชขอโทษนะคะที่รบกวน
จะมาล่ำลาอะไรอะไรนักหนาเรานี่ฉันมีอย่างอื่นที่จะต้องทำอีกเยอะแยะเลยนะพาออกไปได้แล้วเดี๋ยวฉันจะต้องไปบ้านลุงเอกอีกเฮ้ยทำไมฉันถึงได้มีลูกโง่อย่างแกก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
ขอโทษนะคะ
ไปสิยังไม่ไปอีก พาออกไปสิยายนุชฉันต้องไปบ้านพี่เอก รีมีเรื่องอยากจะมารบกวนพี่เอกนิดหน่อยอะค่ะ
เรื่องเงินใช่ไหม
ตรีคณา ใช่ คุณชื่อตรีคณา
อะไรนะ เมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ
คุณตรีคณา คุณชอบมาขอเงินคุณเอกบ่อยๆ
นี่เธอรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงอะ
ฉันจำได้แล้ว คุณเป็นน้องสาวคุณเอกริน
นี่เธอ คือพี่ดุจดาวจริงๆเหรอเนี่ย?